ครับ
นะครับผมมาแล้วสำหรับทางด้านของ map แรกนั่นเองนะครับผมประจำวันนี้นะ
อืม ครับ
กระโดดลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ eArena ลงที่เดิมนะก็ไม่ได้ขยับอะไรเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผม Attack All Around ดูเหมือนว่าวิธีการเล่นของแต่ละทีมเนี่ยก็เหมือนเดิม
ครับ อืม
เรื่องของจุดลงเรื่องของอะไรต่างๆนะครับผมขวาล่างจะลงยากยากนิดนึงด้วยความที่ตัวของลายเครื่องบินด้วยแล้วโอ้โหวงแรกนี่มายั้งไหวเลยนะท่านผู้ชมนะ
ครับ
ผมชอบตรงที่เขาแบบเขามีการใส่สีด้านหลังเพิ่มเติมให้ด้วยนะ
อืม
มันดูง่ายขึ้น
ใช่ มันทำให้เราสังเกตง่ายขึ้น
บางทีมเนี่ย บางทีมนี่ใช้คำว่าอีกนิดนึงนี่คือโล้นแล้วนะ
อืม
กลืนไปกับแมปดูไม่ออกแล้วนะครับ
ครับ
เอาแล้วครับหย่อนตัวลงมาอยู่สำหรับทางด้านของ เอ็ม ดี เอช นั่นเองนะครับแต่ภาพมาที่ตัวของ Nigma Galaxy ครับพื้นที่เดิมตรงนี้นะครับผมแต่เหมือนจะมีเจ้าบ้านที่ลงมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนกับเขาด้วยอยู่เหมือนกันนะก็ line up เดิมครับ Nigma Galaxy คาราเมลตัวของดิวฟิลก็อตแล้วก็ตัวของ Stop นั่นเองนะครับ
ครับ
อืมน่าสนใจครับตรงนี้โอ้ชัดอัพโดนไปก่อนแล้วนะ eArena ตรงนี้ครับโอ้แล้วโดนตัดอย่างไวเลยครับสำหรับทางด้านของ EA ครับ
ครับ แต่ว่าการปะทะในช่วงต้นเนี่ยก็ยังสามารถชุบกลับมาได้ไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะ
อืมดึงเพื่อนกลับมาได้นะตรงนี้
อืม
นะครับผมเอาล่ะนะโปเตเต้นะครับ
ครับ
ผมยังคงจับตาดูลิมิตอยู่นะเนี่ย
อืม
ไม่ได้บรรยายเขามานานพอสมควรเหมือนกัน
ครับ
รอดูลิมิตเลยตรงนี้จัดให้แล้วหน่อยหนึ่งหนึ่งเต็มคาราเบลแล้วนี่ลิมิตจัดเขาให้ดึงเพื่อนตรงนี้นะครับผมยังไม่คิวโอ้โหตื่นเต้นซะก่อน
โอ้แล้วตัวตัวมาอย่างฟ้าเลย
เออนะตรงนี้
เออ
<laughs> บอกเลยตัดยากนะ
ครับ
ทะลุนะ
อื้อหือ มันแบบมันดูยากนะ
<laughs> ผมบอกเลยทะลุนะเอาไปตัดตรงตัดต่อนะ
ถ้ามาเป็นแบบนี้แต่ในการแข่งขันก็จะไม่เห็นกันนะครับ ในแง่ของตัว kill feed นะครับทั้งหมด
อืมปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ดึงคงดึงของมาก่อนสำหรับตัวของเซมนายนั่นเองนะครับ
ครับ
ก็ไม่ได้เห็นเขามาสักระยะหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับเซมนายตรงนี้นะครับอืมเอาละนะตรงนี้
อืม
Exit นะเหมือนจะยังลังเลลังเลอยู่นะครับกับวิธีการย้าย position ตรงนี้ครับ
ครับ
อ้าวแล้วสรุปพี่แกจะไปหรือไม่ไปวะนั่นอ่ะไปแล้วครับตรงนี้
ตัดสินใจอยู่ ตัดสินใจอยู่
น่าจะไปฟาร์มต่อแล้วครับผมโอ้ยแล้วมีคนคิดเหมือนกันนะตรงนี้เอาแล้วล่วงตายนะผมบอกเลยลงน้ำเรียบ
ครับ เนื้อลอยฟ้าแล้วหล่นมาแบบนี้ครับ กลายเป็นว่าหายไปเลยของ เอ็กซิสครับ การตัดสินใจตรงนี้ของ Exact ที่จะไปก็ไม่ไป สุดท้ายไปจนได้แล้วก็มาพลาดท่าตรงนี้ครับ
ผมว่าตอนแรกเซนแกดีละ
อืม
แบบได้กลิ่นตุ่นๆว่าแบบเอ้ยไม่ไม่ไม่ไปดีกว่ามั้งแต่ไปไปมาของก็อยากได้นะ
ครับ เออ
อ่าสุดท้ายเซนตอนแรกอะดีอยู่แล้วน่าเชื่อเซนตัวเองนะครับผมเรียบร้อยแล้วมันล่วงตรงไหนไม่ล่วงมันล่วงตรงแม่น้ำไง
ครับ
ตายทันทีครับตรงนี้รอเพื่อนดึงอย่างเดียวเลยครับ เอฟ อาร์ ครับ ก็ดูแบบตึงๆพอสมควรเหมือนกันนะ ตอนแรกผม ผมมีความคาดหวังเหมือนกันว่า tempo ของการเล่นเนี่ย
อืม
น่าจะไม่ช้ามาก
ครับ
กับทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้เนาะ ไปไปมาๆเนี่ย แหม อันนี้โวปะเนี่ย
คือจะเร็วก็เร็วนะคือมันมีบางกลุ่มที่เร็วแล้วก็มีบางกลุ่มที่ช้าไปเลยนะครับ
เออ เอาละ คือถ้าเล่นช้าเงี้ยผมว่ามันเป็นผลดีกับ กับทีมที่อยู่หัวตารางอยู่แล้ว
อืม
กับวิธีการเล่นที่เราก็ได้เห็นกันมาอยู่แล้วว่า เอ้ย ถ้าเล่นช้าช่วงนี้เนี่ย ก็ถามว่าตอบโจทย์ไทยไหมก็ตอบได้กับวิธีการที่พลิกแพลงวิธีการเล่นไปเรื่อยๆของทีมไทย คือไทยเราอ่ะ ข้อดีเลยคือมันไม่ได้ flexible ว่ามันจำเป็นจะต้องเล่นสไตล์ใดสไตล์หนึ่งไปเลย
ครับ
เป็นประเทศที่ค่อนข้างปรับจูนกับวิธีการเล่นโดยรอบได้ค่อนข้างดีพอสมควร
อืม
แล้วมาเล่นช้าอย่างเงี้ยกับคะแนนที่มันค่อนข้างจะนำอยู่เยอะพอสมควร จะกลายว่ายิ่งคุณเล่นช้า มันก็จะยิ่งกดดันทีมที่อยู่โซนล่างๆนั่นเองครับ อุ้ยอันนี้จะลอยฟ้าไม่หยุดแล้วนะ
ใช่แล้วกลับมานี่จะโดนยิงเอาแล้วล่วงอีกแล้วครับเป็นทางด้านของดิวที่ยิงเข้ามาให้ครับโอ้โหทิ้งมากกาแล็กซี่
<laughs> โอ้ยหน้าพ่อ
เอาไม่หยุดไม่หย่อนแล้วดูการปะทะในบริเวณไมเล็กทริกตรงนี้ครับตัวของ Exact คือยังไม่ได้เล่นเลยครับลอยฟ้าไปครั้งเดียวแล้วหล่นมาจากฟ้าหนึ่งทีก็โดนอีกปุ้งหนึ่ง
เท้าก็ยังไม่ถึงพื้นเลยนะ
ครับ
โอ้ใส่เต็มตรงนี้แล้วดิวเก็บไปแล้วครับจำนวนคนผู้เล่นตอนนี้ได้เปรียบด้วยครับ
ครับ
โอ้สต็อปไปอีกหนึ่งครับ โอ้ยอีโวตมาดีเหมือนกันนะอีโวตฟินิกตรงนี้ครับโมชิได้มาด้วยครับท่านผู้ชมครับ
แล้วตัวนิวบีไปร่วมไม้หนึ่งเก็บทางด้านของเฟอร์ไรเดอร์ไปได้ครับเป็นซาวซ่าที่หายไป NGX ตรงนี้ได้มาสองอีลิมครับในการปะทะคิดว่าไม่น่าพลาดนะกับตัวเมกาเมกากาแล็กซี่ที่ฟอร์มดีเหลือเกินครับ
ครับผม
ยิงได้เก็บ Exact ไปหนึ่งคนโดยที่เขายังไม่ลงถึงพื้นเนี่ยจำนวนผู้เล่นมันต่างกันอยู่แล้วครับ
เออ
รอเล่นตรงนี้เลยเฟรม เฟรม
เฮ้ย
เฟรมมาเฟรมเจอดักหน้าก่อนแล้วเฟรมคอสมาโอ้โหกลายเป็นทางด้านนิมากาแล็กซี่สต็อปเอาไปได้ครับเก็บทางด้านเฟรมตรงนี้ไปครับเหลือคนเดียวคือเนปจูนครับ
โอ้ เรียบร้อยครับเนปจูน
เป็นเป็นเนปจูนแบบไม่ใช่ตัว J ด้วยเป็นเนปจูนแบบไอจูนอะ <laughs> จูนแบบจูนอะ
อ่า อ่า จูนแบบจูนอะ อ่าจูนแบบต้องค่อยๆจูนกันหน่อยตรงนี้นะครับผม
จูน จูนแบบจูนเสียงอะ
เออ ตรงนี้ แล้วดิวเบียร์ไปจัดมาอีกหนึ่งตรงนี้นะ
อืม
เอานะ เพิ่งจะแซวกันอยู่แบบแมปว่าแบบ โอ้ tempo มันดูช้าๆนะ
ครับ
ห้าทีผ่านเข้าสู่นาทีที่หกเท่านั้นแหละครับผม
อืม
โอ้ยิงกันไม่หยุดช่วงนี้นะ โอ้โห แล้วถอยไหมล่ะดีว่าเพื่อน
อุ้ย
อืม ไทยสุดด้วยตรงนี้
ครับ
อะไรก็หยุดเขาไม่อยู่แล้วนะครับผม
เป็นตัวของก๊อตคูดครับตรงนี้ที่เหมือนจะมีน็อกดาวน์ลงไปได้แล้วก็คูตามารูต่อใส่หน้าดีว่าครับกลายว่าทีมที่ผมมองว่าน่าจับตามองตอนนี้นี่โดนทางด้านวอลฟินิกไล่กระทำชำเราหมดเลยครับทางด้านก๊อตคูดเก็บไปแล้วสองแล้วดูครับทางด้านของดีว่าเหลือสองจะบอกว่าเหลือสองได้ไหมเหลือสองกับอีกหนึ่งเสี้ยว
อืม ครับผม
อ่ะกลับมาเหลือสองคนครึ่งอ่ะกลับมาเหลือสองคนเต็ม
ครับ
ครับ
ปาระเบิดกันมาก่อนตรงนี้ครับ โอ้โห แล้วความร้อนแรงครับ น่าจะหยุดไม่อยู่แล้วครับ เนปจูนไปได้มาเหมือนกันครับ
ครับ
แต่โฟกัสตรงนี้กันก่อนครับ อีโวฟินิกมีโอกาสสูงในการที่จะปิดแต่โมชิล่วงไปก่อน เอาแล้วตรงนี้เพื่อน ปิดได้ไหมล่ะ แล้วล่วงไปอีกหนึ่ง
ได้
already ครับ เอาเข้าให้ก่อน
โอ้โหแล้วใจเย็นวิ่งมาชุบเพื่อนก่อนด้วยครับทางด้านกอดคูดเพราะมั่นใจว่ามีเพื่อนที่คอย cover คอย support อยู่แล้วครับเป็นทางด้านออเรดี้ที่เก็บไปได้เผลอๆนี่นิกมากาเล็กซี่กับอีโวฟินิกนี่ไล่ปะทะไปไล่ปะทะกันมานี่จะเจอกันเอานะครับ
มีโอกาสไหมก็มีอยู่เหมือนกันแหละครับ
เออ
แต่ตอนนี้เนี่ยโอกาสผมว่า EVOS Phoenix เนี่ยมีโอกาสในการจะปิดตี้ก่อนนะตรงนี้โอ้แล้วอยู่จุดกลางเลยครับ
ครับ
EVOS ครับ
อืมระหว่างแฟดกับทางด้านอิเซดี้
อ๋อเป็น Attack All Round ขออภัยด้วยครับ
ครับ
Attack All Round อยู่กลางวงโอ้ถือว่า move มาไวเหมือนกันนะ
หมูมาไว
เพราะว่าแบบไม่ได้เห็นพื้นที่ในการ move แล้วก็จังหวะในการ move ของ Attack All Round ด้วยครับ เพราะว่า Attack All Round จริงๆนี่ไปลงนี่ซ้ายแทบจะซ้ายเลยนะ ถ้าเทียบกับอ่าวงนี้นะครับ
อืม คือต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่ามันเป็น clean feed จากต่างประเทศนะดังนั้นก็ จะจับภาพแบบไหนเนี่ยก็ต้องแล้วแต่ทีมงานเขาแต่ก็สังเกตว่าเขาเริ่มจับภาพทีมไทยมากขึ้นแล้วหลังจากผ่านมาถึงวันที่สามนะครับเป็นทางด้านดีว่าที่จบไปเป็นทีมแรกเลยครับอันดับสิบสองและยานบินตรงนี้คอก็อตคูดไปก่อนน็อกไปสต็อปยิงใส่ทางด้านเซมนายในบริเวณ kill feed ครับแต่กล้องยังไม่ไปกล้องยังไม่ไปเพื่อนดิวยิงลาจาไปแล้วอีกหนึ่ง โอเค
อืม
แล้วดาร์กยิงคืนมาอเบโอน็อกก็อตคูดไปแล้วเออเซมนายไปหมดไม่พออีโวจะไปด้วย
เซมนายจะไปหมดนะเนี่ยผมบอกเลยนะ
อีโวจะไปด้วย
ปึ๊บเคาะเคาะ
อ่าแล้วจับภาพให้ดูคนวิ่งนะครับอ่ะคาราเมลยิงอีกหนึ่งนะกดเซมนายตรงนี้ไปอีกคนนึง
อืมหือ ยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นนะยังไม่ไปนะ
<laughs>
ยังไม่ไปนะตรงนี้เพื่อน
เออ ยังวกยังวนกันอยู่ตรงนี้นะครับผมหมดที่แล้วเพื่อนตรงนี้
เออ ครับ อืม
น่า
แล้วดิวอ่ะเก็บเฟิร์สไรเดอร์ไปอีกหนึ่งอ่ะแล้วจับภาพมาให้ดูใครอ้าวเซมนายไปแล้วแบบที่
โอ้ อืมไปแล้ว
ไม่เห็นกระสุนปืนเลย
ครับผมไม่เห็นดิกมาด้วยตรงนี้
นิกมาเอาไปสองตี้แล้วนะตอนนี้เอาพูดง่ายๆไปประมาณสองตี้ประมาณตี้กว่าเพราะอีกหนึ่งตี้เขา
โอ้ อ่า ครับผม
eliminate ไม่ได้นะครับแล้วดิวยิงเฟิร์สไรเดอร์อีกหนึ่งทีเดี๋ยวต้องรอดู
นี่ไง
score kill เลยแต่ภาพจับมาให้ดูเอ็กเพนกันก่อนแล้วเอ็กเพนโดนยิงจริงๆด้วยถือว่าจับแม่นชัดอัพยิงใส่เข้ามาตรงนี้
โอ้ย Invisible Man นะตรงนี้สำหรับทางนี้มากาแล็กซี่นะครับผมเป็นคนไม่มีตัวตนนะแต่ยิงเยอะแค่ไหนภาพไม่ตัดนะท่านผู้ชม
ครับ อืม ครับ ภาพไม่ไปภาพไม่ไป
เออ เอาแล้วแต่ตอนนี้ EA บอกจะไปแล้วหยุดไม่อยู่แล้วขอสักหนึ่งเม็ดไหมตรงนี้เปิดน็อกได้แล้วแต่ว่ายังซ้ำไม่ได้นะครับผมด้วยความที่ว่าพื้นที่เนี่ยบ้านมันค่อนข้างเยอะด้วย
อืม ครับ ใช่
แล้วถอยครับ EA ครับระวังด้านหลังดีๆแต่เหมือนด้านหลังจะไม่มีใครแล้วนะ
อืม แล้วยานบินขอทางนั้นอีวอฟินิกอีวอฟินิกโดนยิงอยู่นะครับตอนนี้แต่ว่าภาพมันไม่ไปครับคือมัน มันไม่ไปตั้งแต่นิกมากาแล็กซี่แล้วแล้วให้เราดูตัวนี้ยานบินก็ยิงทางด้านโจนาอยู่เอาเลดี้สวนทางด้านเบโอกลับคืนมาแล้วอีวอฟินิกจบสิบไปเลยเพื่อน คือถ้ามันยิงอะขยับ
ผมชอบ ผมชอบความโจน่ามากเลยนะ
โอ้โหเอ็กซิสตรงนี้ก็หายไปด้วยหนึ่งตี้เหลือแปดตี้แล้ว
เออ เอารอดูกันต่อเนื่องครับท่านผู้ชมครับยังไม่จบยังไม่จบสำหรับทางทีมไทยยังมีอยู่นะ
อืม
ตรงนี้ eArena ครับ ก็ยังได้อยู่ในวงต่อเนื่องนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยหลังเหมือนจะมีเข้ามาอยู่หนึ่งคนนะ
ครับ
ต้องเช็คหลังดีๆครับสำหรับทางด้านของ EA ครับแล้วเช็คหลังขาดนี่ โอ
เอาให้ต้รงนี้โปเตเต้
เซนส์อย่างดีแล้วตรงนี้
ครับ เซนส์อย่างดีแซดอย่างบ่อย
เออ นะครับผม
นะฮะ
ไม่ ไม่ใช่นั้นทรงอย่างแบด
ไม่เกี่ยวกันเลยนะ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวนะครับผม
ครับผม ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกรีดบอย
โอ้โห คิดไปถึงวัยรุ่นฟันน้ำนมเลยนะ
โอ้ยคลิปนั้นดังมาก
<laughs>
ผมชอบคนที่ขึ้นมาเป็นนักร้องนำมากเลยอ่ะเขาดูแบบ
ชอบ ชอบชอบวิธีการว้าเขาเหมือนกันนะ
เออมี passion
เออ อนาคตอันก้าวไกลตรงนี้นะครับผม
อ่า
เดี๋ยวได้เจอกันเขาแน่
ครับ
<laughs>
มีโอกาสนะกล้าแสดงออกแต่เด็กนะครับต้องแบ่งเวลาเรียนแบ่งเวลาทำกิจกรรมให้เหมาะสมด้วยแต่ก่อนแต่ตรงเนี้ยแบ่งจับภาพให้เหมาะสมด้วย
นะครับผม <laughs>
อันนี้ผมดุเลยนะผมพูดตรงๆเพราะมันมันเกินไป
เออ แล้วเขาฟังไทยออกไงประเด็นเลย
เออฟังออกไหม
ถ้าเขาฟังออกอ่ะ
ดุเลยอ่ะมัน
อ๋อ
จับดีๆเพื่อน
ครับผม เขามีล่ามอยู่นะ
เอาเหรอ
ใช่
เออเขาแปลให้ฟังกันหน่อยนะ
<laughs> อย่างชอบเลยนะตัวนี้นะ
คือเอ็กแพน อ่ะมันน็อกเพื่อนวิ่งมาชุบมันก็ไม่มีอะไรแล้วไงแต่อีกฝั่งหนึ่งเขาเขากำลังจะเก็บตี้กันอยู่แล้วนะครับ
ครับผม โอ้ แหม่เสียอรรถรสหมดนะตรงนี้
อืม
อ้าว เราดูกันครับ Attack All Round ก็ยังนิ่งๆอยู่นะ คิวฟีดไม่มีพวกเขาขึ้นมาเลยครับ แต่ว่าจุดกึ่งกลางวงนี่ก็คือ Attack All Round นะครับ
ครับ
นิกมาก็วิ่งตามวงมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เข้าวงมาไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วครับสำหรับนิกมา กาแล็กซี่น่าจะ group up กันครบสี่คนแล้วครับ บริเวณซ้ายมือของวงตรงนี้ถือว่าแน่นแบบแน่นมากๆเหมือนกันนะ
ครับ
ถ้าวงตบออกขวาเนี่ยผมบอกเลยว่าใส่กันตรงนี้น่ะนัวจัดๆแล้วลิมิตนี่ไงเพื่อนเอาให้สักหน่อยลิมิต เรียบร้อยสุดท้ายปุ๊บตายยังไม่จับภาพไปถึงลิมิตคนยิงอยู่ดี
ครับ
นะครับผม ย้ำกันอีกครั้งนะฟรีต่างประเทศนะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะแต่มาดูตรงนี้กันก่อนครับทางด้านเนียรีน่าจะตามเข้าไปลื้อหลังจากที่จ้องหน้ากับ Expansion มายาวนาน Expand Expand เฉยๆ
เอ็กแพนเอ็กแพน
Expansion อี เอ็กซ์พีไง
นะครับผม
Expand อย่างยาวนานครับแล้วทางด้านของ Shut Up
แหม
เล่นอยู่ตรงนี้แล้วไอ้ตัวที่มันเข้าไปนัวข้างในเนี่ย
ใส่นัวตรงนี้
เออไม่ไปให้อ่ะตรงนี้ไปอยู่แต่อยู่ที่ชัตอัพไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นตัวเด่นตัวดังในช่วงนี้เหมือนกันแล้วออกัสเข้าไปชนกำแพงอยู่ในบริเวณตรงนี้ครับชนรออยู่ แล้วหมุนตัวออกมาก่อนครับโดนยิงมาจากทางด้านซ้ายแต่ว่ายังกลางให้วอลกันได้รวดเร็วมากสำหรับชัตอัพแต่ว่าชัตอัพถอยมาเป็น support แล้วนะตอนนี้
คือเข้าไม่ได้แล้วครับ
ออกมาอยู่วงนอกแล้วนะครับเพราะเข้าไม่ได้มีทางด้านลิมิตเนี่ยที่ดวงอยู่แล้วลิมิตไปยิงดิวด้วยครับในขณะเดียวกันลิมิตซัดทางด้านฟิลกอสไปอีกหนึ่งทับ
อุ้ย โอ้ย
sniper ตรงนี้จำก๊อตยิงฟิลกอสขโมย kill อีกหนึ่งทีกลายเป็นว่าทีมไทยตอนนี้มาลุมมาตุ้มลุมรักกันเลยครับ
โอ
โอ้โหแล้วเป็นนิมากาเล็กซี่ที่ติดอยู่กลางวงล้อมตรงนี้โปเตเต้ตามเข้าไปรอรู้ต่อเป็นทางด้านชัตอัพที่ยิงสต็อปไปสต็อปหายไปนี้แล้วเป็นนิมากาเล็กซี่จบแปดตามทางหน้าของอีโวฟินิกไปติดๆเลยครับสำหรับใครตอนนี้ที่เพิ่งเข้ามาดูอีโวฟินิกกับนิมากาเล็กซี่สองทีมระดับโลกหายไปแล้วในเกมนี้ครับ
้ ใช่ครับ แล้ววงหนีทางหน้าของ EA นะ แล้ว
อืม
ด้านหน้าเหมือนจะยังเคลียร์ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ
ครับ
จังหวะวิ่งต้องมี option พร้อมเยอะพอสมควรครับ ส่วน อี เอ็กซ์ พี เนี่ย ใช้จังหวะชุลมุนในจังหวะเมื่อสักครู่แหละครับที่เขาบวกกันไปบวกกันมาเนี่ย
ครับ
ย้าย position มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้อยู่ในวงนะครับ บ้านข้างๆนี่คือ
อืม
Attack All Round นะ
ครับ
โอ้ แล้วพื้นที่เล่นน้อยมากตอนนี้ครับ ด้านบนก็จะใส่กันด้วยตรงนี้
อุ้ยเจ็บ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 นี่ไงปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกู๊ดบอยแต่นี่มันกู๊ดโทบี้แล้วทางหน้าของบัดดี้สวนกู๊ดโทบี้มาในขณะที่ก่อนหน้านั้นกู๊ดโทบี้ไปนอนทางหน้าไบรอันมาแล้วครับเหลือแค่ทางหน้าของเจบอยว่ะคนเดียวฝั่งเอเชียตี้ ชุบขึ้นมาได้หนึ่งคนกูโทบี้แต่อีกคนหนึ่งไม่น่าจะไปได้แล้ววงวงมันบีบมาเรื่อยๆแบบนี้ทีมแฟดไม่น่าจะปล่อยเลยครับ
โอ้โหแล้วแฟตตอนนี้เนี่ย
อุ้ยเฟิร์สไรเดอร์
เป็น top frag ด้วยนะ
คิดดูเฟิร์สไรเดอร์ยังจบหลังนิมากาเล็กซี่ที่โดนนิมากาเล็กซี่ไล่ทุบมาตลอดนะครับ
ใช่ ใช้คำว่ายื้อมาได้แบบสุดๆเหมือนกันตรงนี้
อ่าแล้วไอวอลแตกไอวอลแตก
อ๋อ
ยังกลางได้อยู่ครับทางด้านเจบอยหว่าตัวของไอฟอร์
โอ้แล้วชัดอัพล่วงไปครับท่านผู้ชมครับ
ลิมิต
อู้สวยมาสวยอยู่นะเย่อะ
โอ้โห แล้วในที่สุดกลับบ้านตรงนี้ที่จ้องหน้ากับทางด้าน เอ็ก พี มาอย่างยาวนาน เอ็ก แพน
อุ้ย
แล้วสวนกลับมานิดนึงสำหรับ เอ็ก ลอยครับไปยิงตัวของออกัสมาแต่สุดท้ายไม่พ้นจ้ริงๆเอรีน่ายังคนร้อนแรงสม่ำเสมอครับแล้วมีโอกาสจะชุบออกัสกลับขึ้นมาได้ด้วยเจบอยว่าวิ่งไปแบบไม่มีทางด้านของไอซ์วอลหรือว่ากูฟอร์ตรงนี้ก็ต้องปล่อยลงไปครับไบอันเก็บทางด้านเจบอยว่าไปเหลือแค่ทางด้านของกูโทบี้ที่เหลือแค่รอความตายเท่านั้นเพราะมันอยู่นอกวงไม่พอแล้วน็อกคืนได้หนึ่งเจ้าหนึ่งคะแนนเจ้าหนึ่งคะแนนกูโทบี้ซูดซูดแล้วยิงซูดแล้วยิงไม่ไหวครับเก็บหนึ่งยังไม่ได้เลยครับคุณต้า
โอ โห ผมเห็นเขาเขียนก๊อตนะ
อืมอ๋อไปก็อตก็อตกูโทบี้แล้วไปกูดบอยไง
<laughs> อ่ะแล้วล่วงตรงนี้โอ้โหละนาวแล้วแอทแทกออเราเหลือหอยสังคนเดียวครับ
ไม่น่ารอด
ไปแล้วจบอันดับสี่
อุ้ยแต่มันเกมนี้กันว่าบวกกันเดือดมากเลย
ใช่ด้วยพื้นที่แล้วครับ
แต่ เออด้วยพื้นที่แล้วดูมันโล่งขนาดนี้ดอนคายยิงออกัสไปก่อนครับขอดูพื้นที่ของ เอ็ม ดี เอช หน่อย เอ็ม ดี เอช ก็เป็นหนึ่งทีมที่ทำผลงานมาได้ดีเหมือนกัน
โอ้ EA น่าจะไม่ได้แล้วครับถ้าอย่างนี้ครับ
ตัวของเนโรแล้วก็ทางด้านของนิวเคครับแก่บีอารีนาไปจบอันดับสามตรงนี้แต่ว่าทีมแฟดยังอยู่นะครับทีมแฟดในเกมนี้ที่ล้มในหน้าอีโวฟินิกไปครับ
โอ้
แล้วรอมาเล่นตรงนี้ตัวของเบโอ ปาระเบิดย้อยๆโซนไปใส่หน้า เอ็ม ดี เอช แล้วออปชั่นเยอะเหลือเกินครับจำนวนคนเป็นหน้าทีมแฟดที่มากกว่าหรือว่าเป็นทีมแฟดที่พังงาความบูย่าหรือเปล่านิวเคแล้วนิวเคกับดอนคายตรงนี้เบรกทางหน้าทีมแฟดไว้ครับเป็นหน้าแบ็กกับเบลที่หายลงไปปาร์ตี้ส่วนทางหน้านิวเคขึ้นมาตรงนี้ดันคลายไปยิงบาลามายิงบาลามานิวเคยังไม่จบแล้วบัตตี้ก็ไม่พ้นเลยค้รับจำนวนคนเยอะกว่าใน
โอ ย
เอ็ม ดี เอส พังงาดคว้าบูย่าไปได้ในเกมแรกครับ
โอ้โหคือต้องขออภัยเลยครับท่านผู้ชมครับดูยากนะ
ครับ
เอาจริงๆด้วยด้วยกล้องที่ตัดไปตัดมาอะไรอย่างเงี้ยคือในจังหวะไฟตรงเนี้ยคือไม่มี เอ็ม ดี เอส โผล่มาเลยเพราะว่าตัดภาพมาตอนแรกเป็น
อืม
EA
ครับ
แล้วก็เป็นทางด้านของทีม Flash เนี่ยเข้ามาปะทะนั่นเองนะครับผมตามต่อมาด้วยตัวของ Attack All Round แล้วตัดภาพมาอีกทีคือ
อ่ะตัดเลยครับภาพตัดเลยครับตัดเลยครับตรงนี้
เอ็ม ดี เอส มาจากไหนอะ
ฟึบ เอ็ม ดี เอช เขาอยู่ในบริเวณตรงนั้นแต่เขาไม่ได้เข้าไปร่วมไฟตรงกลาง
ใช่ คือจังหวะแบบจังหวะวิ่งเข้ามาในวงเขาวิ่งมายังไงก่อน
วิ่งมาก็คือตอนที่มันมีวงแบบ
ผมเห็นแล้วว่ามีมาซ้ายคือเขาอยู่ซ้ายมือของ eArena นั่นแหละ
ใช่ เขาอยู่ซ้าย ใช่ครับแต่ว่าเขาปล่อยให้ข้างในอ่ะ